คำถามประกันสังคม rewrite เงินบำเหน็จชราภาพ 136,792 บาท 12 สตางค์นะครับ ชัวร์มาบอกต่อแล้วก็มาบอกวิธีการคำนวณด้วยนะว่าคุณจะได้รับเงินนี้นะครับอย่างไรมันมีที่มาแบบไหนนะครับเป็นแบบไหนแล้วใครอยากให้คำนวณให้นะครับก็แจ้งมาเลยนะแจ้งข้อมูลดังต่อไปนี้นะครับก่อนอื่นนะครับเราสามารถรู้ได้ว่าเงินที่เราส่งประกันสังคมนะครับไปเนี่ยนะครับมันมีเท่าไหร่นะครับส่งสะสมไปเท่าไหร่แล้วนะครับสามารถเข้าไปได้ที่ www.sso.go.th นะครับเข้าไปที่ข้อมูลทั่วไปการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพมาตรา 33 ต้องใส่ username password ของคุณก่อนนะเพื่อเข้าไปดูข้อมูลของคุณเองนะครับในหน้าการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพมาตรา 33/39 มันจะมีข้อมูลนะครับ5คอลัมน์หลักคอลัมน์แรกนะครับปีที่ชำระรายปีนะครับแต่ละปีคอลัมน์ที่2จะจำนวนเงินสมทบของผู้ประกันตนคือของเราเองที่ถูกหักนะครับและสมทบเข้าไปในกองทุนคอลัมน์ที่3จะเป็นเงินสมทบของนายจ้างคือประกันสังคมเนี่ยเวลาหักของเราแล้วเนี่ยนะครับเขาจะหักนายจ้างสมทบเข้าไปด้วยนะมันไม่ใช่แบบหักของเราอย่างเดียวนะครับเพราะนั้นเราจะมีเงินสมทบของตัวเราเองและเงินสมทบนายจ้างนะครับส่วนคอลัมน์ที่4จะเป็นเงินสมทบของภาครัฐซึ่งภาครัฐเนี่ยจะสมทบก็ต่อเมื่อมีเหตุการณ์อย่างเช่นการ เหตุการณ์โควิดอะไรเงี้ยนะครับเหตุที่เศรษฐกิจชะลอตัวจนทำให้นะครับภาครัฐต้องเข้ามาช่วยเหลือในการลดเงินสมทบของนายจ้างและรัฐก็จะสมทบเพิ่มเข้าไปเองนะครับส่วนคอลัมน์สุดท้ายจะเป็นคอลัมน์ยอดเงินรวมรายปีทั้งหมดนะครับซึ่งแน่นอนแหละพอเราเอาข้อมูลนั้นมาใส่ตาราง Excel มันจะเป็นในรูปแบบนี้นะครับแล้วก็ยอดสุดท้ายเนี่ยแหละเราจะนำมันไปคำนวณนะครับหาเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับว่าเราได้รับเท่าไหร่เราต้องทราบก่อนว่าเงินผลประโยชน์ของเราที่เราดูในเว็บไซต์ของ sso.go.th เนี่ยนะครับมันคือเงินที่ยังไม่คำนวณอัตราผลประโยชน์ตอบแทนนะครับซึ่งคุณจะได้อัตราผลประโยชน์ตอบแทนจากการที่ทางประกันสังคมนะครับนำเงินเหล่านั้นแหละไปลงทุนซึ่งอัตราผลประโยชน์ตอบแทนแต่ละปีจะไม่เท่ากันด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งผมแจกแจงในตารางนี้แล้วว่าแต่ละปีอัตราผลตอบแทนเท่าไหร่ซึ่งตัวเลขเนี้ยผมเอามาจากประกาศสำนักงานประกันสังคมที่มีการประกาศการอัตราผลประโยชน์ตอบแทนเงินบำเหน็จชราภาพในแต่ละปีนะครับซึ่งมีการประกาศออกมาอย่างปี 42 นะครับประกาศจ่ายอัตราร้อยละ 2.4 นะครับต่อปีปี 43 อัตรา 3.7 ต่อปีเพราะฉะนั้นตัวเลขของอัตราเนี้ยไม่ได้มั่วขึ้นมาเองนะครับเอามาจากเว็บไซต์ของประกันสังคมนั่นเองเรารู้ทั้งหมดแล้วเราไปคำนวณกันเลยดีกว่าวิธีการคำนวณนะครับอย่างเช่นอันนี้ผมเอาคอลัมน์ที่5นะครับเอามาใส่ในตรงนี้นะคอลัมน์ที่5มาใส่ตรงนี้เพื่อคำนวณโดยคอลัมน์ที่3จะเป็นการสะสมนะครับไปเรื่อยๆนะวิธีการคำนวณเป็นอย่างนี้นะครับค่อยๆตามกันไปนะปี 2554 นะครับเงินสมทบของคุณเนี่ย 9,600 บาทนะครับเงินสมอัตราผลประโยชน์ตอบแทนอยู่ที่ 4.08% ต่อปีนะครับผลประโยชน์ตอบแทนนะครับที่ได้รับคือ391บาท68สตางค์ปี 55 เงินสมทบสะสมนะครับ เงินสมทบอยู่ที่ 9,600 บาทเงินสะสม 19,200 บาทอัตราผลประโยชน์ตอบแทนอยู่ที่ 4.15% ต่อปีผลประโยชน์ตอบแทน796บาท80สตางค์ปี 56 เงินสมทบ 9,600 บาทสะสม 28,800 บาทอัตราผลประโยชน์ตอบแทนอยู่ที่ 4.27% นะครับผลประโยชน์ตอบแทนที่ได้รับ 1,229 บาท76 สตางค์ปี 57 นะครับเงินสมทบ 8,000 บาทสะสม 36,800 บาทนะครับอัตราผลประโยชน์ตอบแทนอยู่ที่ 3.66% ผลประโยชน์ตอบแทนนะครับที่ได้รับคือ 1,346 บาท 88 สตางค์ปี 58 นะครับเงินสมทบ 10,000 บาทสะสม 46,800 บาท อัตราผลประโยชน์ตอบแทนอยู่ที่ 3.21% ผลประโยชน์ตอบแทนที่ได้รับ 1,502 บาท28 สตางค์ปี 59 นะครับเงินสมทบ 1,800 บาทสะสม 57,600 บาทอัตราผลประโยชน์ตอบแทนอยู่ที่ 3.65% ผลประโยชน์ตอบแทน 2,102 บาท 40 สตางค์ปี 60 เงินสมทบ 8,000 บาทสะสม 65,600 บาทอัตราผลประโยชน์ตอบแทนอยู่ที่ 3.61% ผลประโยชน์ตอบแทน 2,368 บาท 16 สตางค์ปี 61 เงินสมทบ 9,600 บาทสะสม 75,200 บาทอัตราผลประโยชน์ตอบแทนอยู่ที่ 3.16% ผลประโยชน์ตอบแทนอยู่ที่ 2,376 บาท 32 สตางค์ปี 62 นะครับเงินสมทบ 10,000 บาทสะสม 85,200 บาทอัตราผลประโยชน์ตอบแทนอยู่ที่ 4.25% ผลประโยชน์ตอบแทนอยู่ที่ 3,621 บาทปี 63 เงินสมทบ 9,600 บาทสะสม 94,800 บาทอัตราผลประโยชน์ตอบแทนอยู่ที่ 2.75% ผลประโยชน์ตอบแทนอยู่ที่ 2,607 บาท ปี 64 เงินสมทบ 1,800 บาทสะสม 105,600 บาทอัตราผลประโยชน์ตอบแทนอยู่ที่ 2.83% ผลประโยชน์ตอบแทน 2,988 บาท 48 สตางค์ปี 65 เงินสมทบนะครับ 6,000 บาทสะสม 111,600 บาทอัตราผลประโยชน์ตอบแทนอยู่ที่ 3.46% นะครับผลประโยชน์ตอบแทนอยู่ที่ 3,861 บาท 36 สตางค์รวมอัตราผลประโยชน์ตอบแทนอยู่ที่ 25,192 บาท 12 สตางค์เงินสะสมนะครับที่สมทบไว้นะครับของเราของนายจ้างนะครับสมทบเอาไว้คือ 111,600 บาทนะครับ ผลประโยชน์ตอบแทนนะครับที่ได้รับนะจาก การคำนวณนะครับ 25,192 บาท 12 สตางค์นะครับรวมบำเหน็จที่คุณจะได้รับนะครับรวมผลประโยชน์ตอบแทนแล้วนะคือ 136,792 บาท 12 สตางค์นั่นเองจะเห็นว่าการคำนวณนี้นะครับถ้าเกิดคุณแจกแจงเป็น ตารางเนี่ยมันจะไม่ยากนะครับและถ้าใครอยากให้ผมคำนวณให้นะครับสามารถเข้าไปที่ www นะครับ sso.go.th นะครับเข้าไปดูข้อมูลนะแล้วก็เอาข้อมูลนั้นแหละมาบอกผมนะ ซึ่งผมเองเนี่ย ไม่รู้อยู่แล้วล่ะข้อมูลของคุณเป็นอย่างไรแล้วไอ้ข้อมูลนั้นอ่ะมัน คือเอาง่ายว่าเราอ่ะไม่รู้จักกัน ข้อมูลนั้นอ่ะมันไม่ได้สลักสำคัญอะไรขนาดนั้นหรือเป็นความลับอะไรขนาดนั้นคุณก็สามารถที่จะมาแจกแจงนะครับเอาเฉพาะคอลัมน์ที่5นะครับแล้วก็คอลัมน์ที่1กับคอลัมน์ที่5นะเอาปีพ.ศ.กับ คอลัมน์รวมนะครับเอามาแจกแจงแล้วเดี๋ยวผมคำนวณให้นะครับก็จะรู้ทันทีว่าคุณคาดว่าจะได้บำเหน็จเท่าไหร่ซึ่งบำเหน็จนั้นนะครับจะได้รับก็ต่อเมื่อนะคุณ ส่งเงินสมทบไม่ครบ180เดือนนะครับแล้วก็อายุครบ55ปีนะครับสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนก็ยื่นขอรับบำเหน็จชราภาพได้เลยนะครับบำเหน็จเนี่ยเมื่อครบ55แล้วแล้วยื่นรับนะครับ ถ้ามีเหตุให้ต้องกลับไปทำงานนะครับคุณก็สามารถสะสมบำเหน็จนะครับกลับไปสะสมบำเหน็จได้อีกนะครับโดยของเก่าเนี่ยจะเป็นโมฆะแล้วนะเพราะของเก่าเนี่ยได้ให้คุณไปแล้วไงมันก็เริ่มสะสมของใหม่เรื่อยๆพอคุณออกมาอีกคุณก็สามารถขอรับบำเหน็จรอบที่2ได้อีกเช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้น คำนวณบำเหน็จเนี่ยไม่ได้ยากอะไรนะครับเกินไปเพราะนั้นลองคำนวณดูนะครับแล้วคุณจะรู้นะและคาดคะเนจากบำเหน็จณตอนนี้ได้นะครับสำหรับใครที่ใกล้เกษียณแล้วนะครับและรู้ว่าเอ้ยเราเนี่ยไม่มีสิทธิ์ได้บำนาญแน่นอนเพราะส่งมาไม่ครบ15ปีส่งมาไม่ครบ180เดือนนะครับคุณก็สามารถที่จะคำนวณบำเหน็จของคุณเองได้นะครับเพื่อหวัง เพื่อดูว่าคุณจะได้รับเงินก้อนเท่าไหร่คือต้องเข้าใจกันก่อนว่าตัวบำเหน็จเนี่ยคือประกันสังคมเนี่ยให้มองเป็นอย่างนี้มันเป็นหลักประกันน่ะมันเหมือนประกันชีวิตนะที่ถ้าเราไม่ป่วยไม่เจ็บป่วยไม่ว่างงานอะไรเงี้ยเราไม่ได้ใช้ไอ้พวกนี้ นะครับซึ่งมันก็ดีนะคือบางคนคงไม่ได้อยากว่างงานนะครับอยู่แล้วหรือบางคนคงไม่อยากเจ็บป่วยก็คงไม่อยากจะใช้นะครับแต่เมื่อมีเหตุให้ต้องเจ็บป่วยมีเหตุให้ต้องว่างงานมีเหตุให้ต้องใช้เนี่ยนะครับแล้วเราใช้สิทธิประโยชน์พวกนี้อย่างเต็มที่แล้วไอ้เรื่องของสิทธิประโยชน์บำเหน็จบำนาญเนี่ยมันเป็นของแถมนะจริงๆหลักๆของประกันสังคมมันใช้เป็นการดูแลรักษานะครับในโรงพยาบาลอะไรพวกนี้นะครับส่วนพวกบำเหน็จบำนาญมันเป็นของแถมที่ให้มาตอน นะครับเราเกษียณแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นใครที่หวังว่าจะได้บำนาญเยอะๆหรือบำเหน็จเยอะๆเนี่ยอาจจะต้องเราต้องมานั่งคิดก่อนนะว่าเราส่งเงินสมทบไปเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับแล้ว มันก็คงจะเหมาะสมกับไอ้ที่เราส่งไปนั่นแหละนะมันคงไม่เกินไปกว่านี้หรอกนะครับก็ฝากกันไว้นะ